โอเคอันนี้จะมารีวิว HK ดนเอ้ย พวก HK แท้ทั้งนั้น บอกเลยพวกนี้กินแก่ครับผม <laughs> ไปดูกันเลยว่ามันนิ่มสโลยังไง วันนี้จะรีวิวพวกคิตตี้ก่อนนะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ HK Donut นี่จะเป็นแท็ก นี่นะจ๊ะ สติกเกอร์ซานริโอมันติดอยู่ที่ไอ้นั่นมันอะ ถุง ตำหนิโหดสุดๆ ก็จะเลิกสะสมแล้ว ปล่อยวางไม่ได้ค่ะ นี่โอเค no style การปล่อยวาง คลิปนี้อาจยาวหน่อยเพราะว่าคิตตี้เราเยอะมาก แบบไม่ค่อยชอบคิตตี้หรอกเบรก อันนี้ของเจ๊บุ๋มประมูลมา อันนี้ราคาใช่ว่าจะย่อมนะจ๊ะ เป็นแท็ก Hello Kitty Sweet Cafe นี่นะ เป็นลายเซ็น สโลนิดๆ แต่ว่าไม่เท่าแท็กแท้ อันนี้ก็ไม่ใช่แบบไม่แท้นะ แต่ว่ามันไม่ใช่งานญี่ปุ่นเฉยๆแต่ว่าเจ๊ผมเห็นได้แบบราคาสูงอะสุดๆ เป็นอะไรที่งดงามมาก นี่ก็ของเจ๊ผมอีกแล้ว ของเจ๊ผมเยอะมาก Hello Kitty Sweet Cafe เหมือนเดิม เป็นแท็ก ที่เราสังเกตมานะ มันอาจจะไม่ชัดในคลิป แต่ว่าจริงๆ อันของ Hello Kitty Sweet Cafe เป็นแท็ก 2000 อะไรวะ 2010 ส่วนของแท็ก I Love KT แท็กแท้แหละที่มันแพงๆอ่ะ เป็นแท็ก 2009 เหมือนจะเป็นแท็กเก่า อันนี้คือรุ่น ส่วนตัวนี้รุ่นใหม่ ส่วนตัวนี้รุ่นเก่าโอเคนะจ๊ะ สโล เราจะพยายามไม่พูด นานไปเพราะว่าคลิปนี้มันจะยาว โอเค อันนี้จะรีวิว HK พวกโดนัทอันนี้ไปก่อน รอดูคลิปต่อไปนะ จะอัพโหลดอีก เพราะว่าดูมันยาวไปมันจะเบื่อเนาะ บ๊ายบาย